สวัสดีค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวรจนาสิมารีวิวบ่อเพาะพันธุ์ปลาไหลในแบบที่ 2 ของอ้ายเงาะนะคะเนาะ แบบที่ 1 ได้ลงไปให้ดูแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบที่ 2 เนาะ มื้อวานเพิ่นพากันขนดินใส่เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นบ่อบัวเก่านะคะ ซึ่งเป็นบัว คือจั่งเคยเอ่ยไปแล้วว่าบัวประดับสายพันธุ์ซ้ำกัน ก็เลยรื้อออกสละทำบ่อปลาไหล เนื่องจากว่าน้ำไม่เพียงพอนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าบ่อนี่กว้างเท่าใด ยาวเท่าใด มันเป็นบ่อที่เป็นบ่อบัวเก่ากว้าง 1.8 ยาว 9 เมตรค่ะพี่น้อง ยาว 9 เมตร คือไม่มีความมาตรฐานอีหยังเนาะค่ะเนาะ ก็คือใส่อันที่มีอยู่แล้ว แต่ทรงของเพิ่นนั่นเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ ส่วนดินอ้ายเงาะสิเอายื่นออกมาอยู่ประมาณ 50 เซนค่ะพี่น้อง ประมาณ 50 เซนค่ะ สองข้างเนาะค่ะ ส่วนร่องกลางนี่เป็นร่องน้ำ พี่น้องพอสิเบิ่งออกอยู่เนาะค่ะเนาะ ซึ่งโดยรวมๆแล้วก็คือดินจะอยู่ประมาณ 60 เปอร์เซ็นต์ น้ำ 40 เปอร์เซ็นต์ เพราะหยัง เพราะว่าปลาไหลที่อยู่ในบ่อเพาะพันธุ์จะอาศัยอยู่ในดินนะคะ ไม่ได้อยู่ในน้ำ เพราะฉะนั้นดินต้องเพียงพอต่อการอยู่ของเขา ออกมากินเหยื่อซื่อๆ ยามมื้อคืนนั่น แล้วก็เข้าไปนอนพี่น้อง แล้วก็จะเข้าฮังไผฮังมันค่ะ ด้านข้างนี่เฮาก็เอาป่องไข่มาเสียบ จั่งเบิ่งตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ